เมื่อเมืองใต้น้ำบิกินี่บอททอมเจอหายนะครั้งใหญ่หมีทะเลบุกจับพวก Spongebob และเหล่าปลาตาใสไปขังไว้ พวกเรามีเวลาแค่ เก้าสิบเก้า วันเพื่อช่วยชาวเมืองและโลกนี้ไว้ให้ได้ เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ และไปลุยพร้อมๆกันเลยจ้า เข้ามาแล้วนะทุกคน เรามีเวลาแค่ เก้าสิบเก้า วันเท่านั้นนะ ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้เราต้องหาอะไรมาเติมพลังงานนี่คืออะไรอะ่ะ นี่คือกองไฟเหรอ
แมงกะพรุน
ใช่เหรอ
เราจะต้องใช้หมึกของแมงกระพรุนอย่างที่ใบนี้บอกเขาบอกว่าใช้กระชอนที่มีทำการจับไอ้เจ้าแมงกระพรุนแล้วก็เก็บเยลลี่ของมันมา และจากนั้นเอามาใส่ในตรงนี้รังเยลลี่หมึก
โอเค ช่วย
ตีแมงกะพรุน
กันๆ
แม่ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเอ้ยเอ้ยนี่มันทารุณกรรมสัตว์น้ำชัดๆฉันต้องขอโทษจริงๆนะเพราะว่ามันจำเป็นนะเพื่อนโอ้โหตรงนี้
เรียบร้อยแล้วเพื่อน
เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
เหมือนรังผึ้งเลยอะ
คือมันมีแมงกะพรุนสีชมพูใช่ไหมที่เราหากันน่ะ แต่ฉันเจอแมงกะพรุนสีแดงคืออะไรเหรอ?
ใช่
เราเข้าไปใกล้ๆ
ฉันคิดว่ามันน่าจะ
ฮะ
มันสิ
เป็นต้นตระกูลของแมงกระพรุนน่ะฉันโอ๊ยมันมีไฟมันมีไฟ
เฮ้ยมันตีด้วย มันตี มันตี
โอ้โหตีโคตรแรงตีโคตรแรงตีตี
เอ้า
บอสเหรอ
เอานี้ไปเล
ไอ้นี่ไง แมงกะพรุนไฟไง
ย
อ๋อ แมงกะพรุนไฟ
ใช่แมงกะพรุนไฟเอ้ยแล้วนี่ได้อะไรมาได้เป็นมิลค์เชคมาด้วยนะทุกคนสามารถเอาไปกินเพื่อเพิ่มพลังงานได้เราสามารถกินอาหารจากใต้ทะเลนี้ได้นะมีต้นพายแอปเปิล
โอ้
ว้า ต้นสับปะรด
สับปะรดโตในนี้ได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสินอกจากมีสับปะรดแล้วนะฉันเห็นต้นแตงโมด้วยเพื่อนแตงโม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 ในใต้น้ำเอ๊ะเฮ้ยนั่นมันลังโจรสลัดหรือเปล่าอ่ะ
ฮะ
ทำไมมาถึงมีร้านแปลกๆอยู่ตรงนั้นด้วยดูสิ
คืออะไรอ่ะ ดูดิ
เนี่ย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 มีหมาดอยู่
เดี๋ยวขอเอาไปใส่ของก่อนนะ
แกรี่ come home อย่าบอกนะว่านี่คือบ้านของแกรี่นะ
อุ๊ย บ้านของแกรี่มีอะไรให้ขโมยเปล่า?
แกรี่
ว้าวข้างในเป็นคลังสินค้าทุกคนมาเอาของเร็วมาเอาของเร็วไหนๆพวกชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมเราก็จัดการขโมยของของเขาไปเลยเอากลับไปกินที่บ้านมีพวกเศษเหล็กแล้วก็น้ำด้วยนะเพื่อนโอ
ไหนมีอะไร
โอ้สบาย้แล้ว
เฮ้ยเขาเขียนว่าถ้าคุณได้ยินเสียงคำรามนั่นน่าจะเป็นซีแบร์
Sea Bear คืออะไร หมีทะเลเหรอ?
ฉันคิดว่างั้นนะ
จะมืดแล้วนะ
ไม่น่ามีอะไร
เอาจริง ๆนะฉันว่าใต้ทะเลมันสดใสขนาดเนี้ย มืดมันก็คงไม่น่ากลัวมากหรอกมั้ง
ถ
มันมีอะไรได้ตอนู
ไม่มีอะไรหรอก
ก
อืม
แต่ว่าเราไม่มีไฟฉาย
เออ
จริงเหรอ
เลยสักนิดเดียวนะเพื่อนสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหาทางครับหาไฟชงไฟฉายก่อนอะเฮ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้วางอาหารนะเอาล่ะมืดแล้วก็ไม่ต้องกลัวเราไปหาแมงกะพรุนกันต่อดีกว่าเอ้ย
อุ้ย
โอ้
แมงกะพรุนไฟ
มันบรรยากาศมันมืดมากเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีมีทะเล
ซีแบร์หมีทะเล
มี
อุ้ยหมี
ของแท้
ทะเล
ทะเลของแท้
เลยเป็นหมีที่อยู่ในรูปแบบของปลาบูหน้าเป็นหมีตัวเป็นปลาคำรามเหมือนหมี
อุ้ย
หมีปลาบู
อุ้ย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 แต่ว่าดูเหมือนว่าวันแรกมันแค่มามองรอบๆแคมป์ไฟเราเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้ถ้าเราไม่ออกไปเท่ากับว่าเราก็จะไม่ตายคนแรกที่เราต้องตามหาคือมิสเตอร์แครบ
มิสเตอร์คราบ
ดูเหมือนว่าเขาจะหายไปประมาณห้าร้อยกว่าเมตรไกลจากแคมป์เรานิดเดียวเองอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาเขากัน
โอเค
เรา
แต่
ไปช่วยมิสเตอร์
เรา
เช้าอะนะ
แคป
สร้าง
โอเค
เราสร้าง map ก่อนไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะเราจัดการสร้าง map ก่อนและจากนั้นฉันจะสร้างเป็น
ป้าบ
ที่สำหรับดัก jellyfish ดีกว่าเราจะได้มี jellyfish กินตลอดปีตลอดไป
โอเค
เพื่อนดู map ดิ อย่างกับเกมเศรษฐีเลย
เอาไว้ตรงนี้ละกัน
ฉันเจอโครงกระดูกถือดาบ
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ
เฮ้ย มันมา
นี่มันเป็นพวกปลาวิญญาณของพวกปลา
อะไรอ่ะ
เออ ๆ ๆ
ชาวประมงน่าจะมาล่าปลาแถวนี้เยอะ
วิญญาณป่ามันรุมเลยรุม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 
เราต้องจัดการมันนี่มันผีทะเลเฮ้ยพี่กิตระวังนะ ไอหมีนั่นโอ้สลายหายโตไปแล้ว เฮ้ยพวกนายบุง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 นี่โทษทีนะลุงพูดเป็นภาษาคนไม่ได้เหรอ เฮ้ยมีเบอร์เกอร์ไหมเบอร์เกอร์ที่ทำมาจาก jellyfish น่ะไม่มีเลยสักนิดเดียวมี
ทำยังไงอ่ะ
จะไปหาจากไหนอะ
jellyfish ธรรมดาได้ไหมล่ะโอ้ยก้อนนี้มันกินไม่ได้หรอกนะ
เออ
งั้นรอสักครู่นะลุงเดี๋ยวจะไปหามาให้ ฉันคิดว่านะมันน่าจะได้มาจากการเอ่อตีพวก
มันมีเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
jellyfish อะเราลองไปตีดูแล้วกันเผื่อว่ามันจะ drop
ตัวใหญ่เหรอ
คล้ายๆกับพวกขากระต่ายปะ Emergency ตัวนี้มีโรงพยาบาลด้วยแฮะ
เฮ้ยดีเลยนายเอา
อุ้ยเพื่อน
เฮ้ยฉัน drop
ของมาเลยเผื่อเรา
เพื่อน
ฉัน drop
ผม
เราเจ็บ
มัน drop จากเอ่อเจลลี่สีแดง
ผมเจอแต่อะไรก็ไม่
อะไรอีกอ่ะ
เหรอ
ฉันเจอหอยกาบวิ่งไล่งา
แล้วนายลากมันมาทำไมเล่า นั่นมันหอยมุกต่างหาก
เฮ้ย โอ้
เออนั่นน่ะนาย
อ๋อ
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล
เห็นป่ะนายนายลองสู้กับ้มันดิ
วได้ไหมได้ไหม เชิญครับลุง ขอให้ดื่มด่ำกับความอร่อยนะฮะ เอาอะไรดีล่ะฉันขอเป็นเน็ตที่ดีขึ้นละกันเอ้ยดีดีทุกคนฉันมีเน็ตที่ดีขึ้น เอ้ยนี่เออเออเออดู damage ดู
เออ
damage ดู damage ซะก่อนตัน
เอ้ย
ว้าว
แตน หู
หูดอกอาหารว่ะ
เป็นผงหอยนะทุกคน ซึ่งน่าจะเอามาทำเป็นแบบว่ากินกับใส่น้ำกินแล้วก็คนๆเหมือนโจ๊กแน่นอนเลยอะ
ฉันจะตายแล้ว
ฉันอยากได้มั่งอ่ะ
นายได้จากนายได้จากไหนอะ
ฉันช่วยเธอหาเบอร์เกอร์นะ
เพื่อน
นี่
ว้ายเฮ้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 ย
นักดาบ <laughs> นักดาบ
เฮ้ยไอพวกนี้มันเป็นปลาที่ถูกควบคุม โอ้โหย พวกมัน drop เป็นหมวกเหล็กด้วยนะเราสามารถใช้หมวกเหล็กนี้เนี่ยในการที่จะเอามาบดย่อยได้ ตรงนี้มีอีกแล้วเหมือนเป็นโรงพยาบาล
โอเค
บางทีมิสเตอร์แครบอาจจะอยู่ข้างในนี้ มิสเตอร์แครบครับ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันมีพวกมนุษย์ปลากล้ามอ่ะมันอยู่ใน Emergency Emergency
อย่าเข้ามานะ
จุ๊บแจงเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้แล้วเราต้องรีบกลับไปที่ฐานก่อนตอนนี้ไอ้หมีนั่นมันมาแล้ว
อุ้ยหมีออก หมีออก
ว่าแล้วเชียวว่าพวกแกต้องออกมาจากฐานว้ายไอ้พวกกระดูกปลา
หนีก่อนเด้อ โครงกระดูกก็โผล่
อุ้ย
ก็มาเหมือนกันอะ รีบกลับไปที่ฐานแล้ว
โอ้โหระวัง
ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลย
แสงสว่างและแสงสว่างจะทำให้เรารอดเออ
โอเค
อุ้ย
เรามาดูของครับอันต่อไปดีกว่า
มีอะไรบ้างจ๊ะ
เฮ้ย เตียงนอน ปั๊บ
อุ้ยน่าสนใจนอนเลย
อะ
เฮ้ย นอนได้ด้วย
เฮ้ย
เอ้ยขอนอนด้วยดิขอนอนด้วยดิ
อ้าว
อ่าพักกันนอนพักกันนอนพักกันนอน
โอ้เตียงนอนนี้ถ้าเราวางทุกๆอันเนี่ยเรานอนแล้วมันน่าจะข้ามวันได้ด้วยนะเพื่อนฉันต้องการกำลังจากพวกนายอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราเจอปลากล้ามตัวเบ้อเริ่มเลยตามฉันมา
เออ
เฮ้ยห้ามเข้ามาที่นี่มันเขตหวงห้าม โอ้
ฉันมีสิ่ง
เฮ้ยมีกล่องใกล้
โหย
นี้
บ้าน
ดูมันใส่เกาะดิเพื่อน
รสชาติ
เฮ้ยเอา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 
ซอสมะเขือเทศ นี่ อืม
เอ้ยพี่โมกปลาซอสมะเขือเทศใส่
อืม ปิ้ว
ตอนนี้ฉันเข้าไปแล้ว
ปิ้วปิ้ว
มีกล่องใกล้บ้าน
ตี
เย้
เยี่ยม
มาดิ
เฮ้ยของดี
เฮ้ยข้างในมี jellyfish
บาซูก้ามะเขือเทศ
ข้างในมี jellyfish
อุ๊ย
จัดการ โห โรงพยาบาลแห่งนี้ มีข้าวของอาหารเพียบ ในจดหมายนี้น่าจะเป็นแพทริกนะเขาบอกอ้า ตอนนี้ไอหมีทะเลนั่นมันตามล่าฉันอยู่ แล้วมันก็โกรธเกรี้ยวมากๆด้วย
อืม
โอ้โห เราจะต้องช่วยแพทริกมาให้ได้ แต่คนแรกที่เราต้องช่วยคือมิสเตอร์แครบเดี๋ยวนะ มิสเตอร์แครบ
เฮ้ย
ถูกไอ้พวกคนป่า พวกปลาที่ถูกควบคุมโดยเทคโนโลยี
ยิงเลยไหม
อันนี้น่าจะเป็นของไอ้เจ้าแพลงก์ตอนแน่นอน
เฮ้ย แพลงก์ตอน
เอาละบุก
จัดการมัน
บุกทะลวง
อุ้ย
มืดแล้วเพื่อนมันมืดแล้วเร็ว
คุณแพลงก์ตอน ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันบุกเข้าไปแล
เอาลงก่อน้
ว
เฮ้ย
ข้างล่างมีข้าง
โอ้
เฮ้ย หมี
ล่างมี
โน
มา หมี
ใครมีกุญแจบ้าง
หมีไล่พอ
กุญแจอยู่ที่ไหนอะกุญแจ
ๆกุญแจอยู่ที่ฉันฉันเอามาแล้ว
เร็วเร็วลงไปเปิดเลยลงไปเปิดเลย โอเคโอเคโอเค
เพื่อนลงไปเลยเพื่อนลงไปเลย
เรียบร้อย
วู
ฉันลากหมี
้
มิสเตอร์แคปอยู่ไหน?
ให้อยู่
เฮ้ย
มิสเตอร์แครบ
ข้างล่างตรงนี้มิสเตอร์แครบนั่น เฮ
เฮ้ย อยู่ข้างใน ข้างในข้าง
้แกไม่มี
อุ้ยเจ็บ
ในเปิดประตู
ทางได้มิสเตอร์แครบไปเด็ดขาด เปิดประตู โอ้โห ด้านในในร้านอาหารมีพวกปลาที่ถูกควบคุมเพียบอ่ะ
ตีมัน นี่นี่นี่
จะช่วยอยู่ฉันกำลังจะตาย
โดนแน่แกโดนแน่
ฉันก็ใกล้ฉันก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันขอกินข้าวหน่อย โอเคยังพอได้อยู่ ตรงนี้กินข้าว
โอ้
อือหือ
ไอ้เบอร์เกอร์
เราสามารถกิน jelly patty ได้ด้วยนะ
เฮ้ยกองกองกอง
เออใครมี
เปิดกล่อง เปิดกล่อง เปิดกล่อง
เปิด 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 เปิดมา เอา เอากุญแจมากุญแจมา
ในกล่องมีกุญแจ
ทางนี้ ทางนี้
โอเค
ไขเลย
เฮ้ยมิสเตอร์แครบ
มิสเตอร์แครบร้องไห้
อุ๊ย มิสเตอร์แคปร้องไห้
ช่วยฉันด้วยนะช่วยฉันด้วยพวกเรามาช่วยคุณแล้ว
มิสเตอร์แครบอะไรไหม
แต่ว่าค่าช่วยเนี่ยอาจจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ อยากได้เท่าไรก็เอาไปเลย และที่ฉันได้คือเป็นเจลลี่คิง เป็นเจลลี่ที่สามารถเอาไปเติมไฟได้สี่เม็ด
นายดูฉัน
ดูผมกับจุ๊บแจง ดูผมกับจุ๊บแจง
หู นายมีผ้านวมเหรอ
งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ
มันคือ bubble อ่ะฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะแต่ตรงนี้มันไปต่อได้นะเพื่อน
มันเป็นเกราะป้องกันชนิดพิเศษละมั้ง
โหแป้งฉันได้คิงเจลลี่เหมือนกันเลย
โอเค
น่าเกลียดมากเลยอะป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 ะ เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงคำรามนะเพื่อน
เพื่อนระวังหมีนะ
โอ้ เป็นไงมั่ง?
เฮ้ยไอ้ตรงนี้อาวุธใหม่เหรอ
สอ่ะผมโดนไปครึ่งหลอดผมโดนไปครึ่งหลอด
เอาละฉันได้กระสุนมาแล้ว
มันคือกระสุน
ท่านนายได้อ่านข้อความนี้ ได้โปรดระวังสมบัติที่ยังเหลืออยู่ วันสิ้นโลกจะทำให้โชคลาภของฉันเนี่ย มันกระจัดกระจายหายไป
ฉันจะบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีจดหมายของ Spongebob อยู่ข้างล่างอ่ะ
จริงเหรอ ไหนอะฝั่งหนูหรือเปล่า นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ป่ะ ตั้งแต่แพลงก์ตอนเข้ามายึดครองที่นี่ ก็มีแต่เรื่องน่าขนลุกเกิดขึ้น และฉันก็ไม่เคยได้กินเบอร์เกอร์เลยสักชิ้น เตาปิ้งเบอร์เกอร์ก็เงียบเหงา ตะหลิวของฉันรู้สึกเหงาเหลือเกิน
โอ้น่าสงสาร
อ้าวนี่
อันนี้เป็นจดหมายจากสหายสหายสปันช์
จริงน่าสงสารมาก ใครหยิบมิสเตอร์แครบกลับมา อย่าบอกนะ
ฉันเอามาแล้วนี่ไงเอ้า มิสเตอร์แครบ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงโอ้
โถ
อ๋ออยู่นี่ไง
ตกใจหมด
อ๋อ
ฉันนึกว่า
มี
โอเค
เธอเอามิสเตอร์แครบไปบดอ่ะ ขอบคุณที่ช่วยพวกเรามา
เออ
เฮ้ยคนต่อไปที่เราจะไปหาจะเป็นสควิดเวิร์ดนะทุกคนซึ่งเขาอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเมตรได้
สล็อตตกลงไอ้เครื่องดับแมงกะพรุนนายมันทำอะไรได้ไหมเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นแหละมันมีอะไรที่มันเข้ามาบ้างไหม
เฮ้ย
อ่าฉันฉันเคยเห็นแมงกะพรุนเข้าไปโดนดักอยู่แล้วมันสักพักหนึ่งมันก็หนีออกไป
คืนนี้จะมีใครมาหาเรา
โอเคเยี่ยมเลยแสดงว่ามันดักได้แป๊บเดียว
เฮ้ยมืด
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
มืดมืดมืดแล้ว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 
วันนี้เป็นวันที่หก
ฉันว่าเกมนี้มืดมันน่ากลัว
ดูเหมือนว่าหมีจะออกอาละวาดอีกครั้ง
เฮ้ยมันบุกมันบุกมันบุก
โอ้โห อย่าออกมานะเอ้ย
มันบวกมันบวก
มันบุก
โอ้ยบุกมาบุกมาตีมันตีมัน
ไอ้พวกปลาโดนควบคุมบุก
จัดการมัน
เย้
อุ้ย อุ้ย
ท่านแพลงก์ตอนจงเจริญ
ตอนนี้ฉันว่าเราน่าจะสร้างสิ่งนี้นะแตรบอกเวลามันจะบอกว่าเรามีเวลากี่วิก่อนที่จะมืดแต่แตน
งั้นเดี๋ยวฉันสร้างให้นะเราจะสร้างเข็มทิศไว้ก่อนนี่เข็มทิศ
เฮ้ยโอ้เข็มทิศมาปุ๊บรู้เลยว่า Squidward อยู่ไหน
โอเค
ใช่แล้วจากนั้นโอ้เรามีซีไม้ด้วยอ่ะ เราเอาไว้เป็นกับดักไหมสักหนึ่งอันเพราะว่าเวลาแบบพวกมันนั้นมาบุกเนี่ยมันจะได้โดนกับดักระเบิดตายเอาเอาไว้ในบ้านเรานี่แหละ
อ่า
มิสเตอร์แครบขอวางไว้ตรงนี้นะครับ พอเราเหยียบก็คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งลองดูสิเฮ้เห็นไหมมันเป็นมิตรกับคนแต่ไม่เป็นมิตรกับปลาฮ่าฮ่า
ปุ้ง
มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากเลยพวกนายรู้ไหมว่าถ้าเราเก็บอาหารไม่ดีพอเนี่ยอาหารมันจะมีเน่าเสียด้วยฉันก็เลยจัดการซื้อ นี่ตู้เย็นพิเศ
ว้าว
ษใช่เอาไว้ใส่อาหารที่แบบว่าอยากจะเก็บไว้นานๆน่ะพวกเออเบอร์เกอร์เนื้อผลไม้ต่างๆในละแวกนี้เนี่ยมีอยู่ชุมชนหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าน่าจะมีของดีอาจจะมีเหล็กเยอะก็ได้นั่นคือเสาส่งสัญญาณของบิกินี่บอททอม
นั่นคือ watermelon
โอ้
นี่เลยเคบลับ ว้าย
โอ้ย มาอีกแล้ว
นี่แหละ
เออเออ
ไอ้พวกปลาถือดาบนี่แน
อืม่
ประกาศประกาศชาวเมืองจงโปรดทราบตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินสั่งอพยพด่วนสั่งอพยพด่วนอพยพไปไหนก็ได้แต่ว่าช่วยทิ้งอาหารให้ฉันด้วย
ฉันหิวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องขยะเนี่ย เราสามารถเปิดได้ด้วยนะ
ขยะมันอยู่ข้างนอกเพื่อน
ของขยะอยู่นอก
มีถังขยะข้างนอก
ฮะมันเด้งไปข้างนอกเหรอ
อุ้ย มอไซค์
ไม่เจอ
อุ้ยหมวกหมวกหมวก
นี่ดูดิ
เป็นเศษเหล็กเหรอ
เจอมอไซค์
แต่ขี่ไม่ได้นะมันเป็นขยะ
ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีจดหมายด้วยนะเขาบอกว่าฉันขโมยมงกุฎของยูจีนครับ
จะมืดแล้วนะ
มามามากลับบ้านมากลับบ้านมา
กลับบ้านกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน อุ้ยทันไหมเนี่ย
วันนี้ฉันทำการเติมไฟจนเต็ม อุ้ยได้ยินเสียงคำรามเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอหมีทะเลมันไม่ได้ตาแดงนะแต่วันนี้มันโหดมากมันดุมาก
ว้าย
เฮ้ยพวกแกมาช่วยฉันทำมาหากินหน่อยส
เอ้ยอย่าอิย่า
ปลาทูอย่างเราจัดการได้เสมอ
อย่า
เอานี่ไปกินไอปลาทูนึ่ง
นี่แน่
นี่นะ
ย่อยเหล็กย่อยเหล็กย่อยเหล็ก
โอ้ยได้เหล็กเพียบเลย
ฉันว่าเราควรทำ Cooking Grill ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นฉันจะ craft workbench สามนะเพื่อน
โอเค
จัดไป
ว้าว workbench สามคือมีอะไรแบบอลังการมากขึ้น
ฉันไม่ไหวแล้วฉันหิวข้าวเหลือเกิน
อะไรระเบิด
โอ้ เดี๋ยวนะเราต้องใช้เบอร์เกอร์
แล้วเราจะเอาเบอร์เกอร์จากไหน
แล้วเราจะไปหาเบอร์เกอร์จากไหนอะมันมีอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปนั่นก็คือหมาดตรงนั้น
โอเค
จะลองดูว่ามันมีอาหารอยู่ไหมสวัสดีครับเฮ้ยมี
รอด้วย
มีไหม
เฮ้ย ฉันขอหน่อยดิ
ของกินไหม
ฉันขออันหนึ่ง
อุ้ยจุ๊บแจงได้ยินเสียงซ่วมเมื่อกี้ไหม
โอ๊ย ฉันตาย
<chuckles>
ยัง
<laughs> มันมีอยู่ชิ้นเดียวอ่ะมันมีอยู่ชิ้นเดียวฉันขอโทษ
ยังไวเลย
ฉันก็หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที่เหมือนกันน่ะ
เพื่อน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 
เอ้ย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 ปลากากากนั่นมันแพนต้นนี่แพนต้น
ใครหิว ใครหิว
เห็นเปล่าเห็นแขนมันทะลุมา
ใครหิว
โอ๊ยโอ๊ย
ฉันเห็นแล้วแพนต้นโอ้โห
โอ้ยมันยิงเลย มันยิงเข้ามาโอ้
เราต้องหาอาวุธที่มันดีกว่านี้แล้วล่ะเพื่อน
เราสู้ได้ไหมไอ้ปืนนี่
ใช่ว่าเรา
โอ้โห
เรามุ่งหน้าไปไปช่วยสควิดเวิร์ดก่อนดีกว่านะอยู่ใกล้ๆแค่นี้
ว้าย โอ้โฮ รุนแรงมาก
อุ๊ยแรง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 
เอง
Craft bench สี่ มัน Meat Patty
หา
อาหารไม่อั้น นายลองดูดิ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น storage ที่เอาไว้เก็บอาหารต่างหากจุ๊บแจงเราสามารถเก็บได้แบบไม่
อ้าว
อ้าว
อั้นไม่มี limit เลยล่ะเช้าวันที่สิบเจ็ดนะการช่วยสควิดเวิร์ดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วฉันไม่รู้ว่าแพทริกเนี่ยจะอยู่แถวๆนั้นด้วยหรือเปล่านะ
เฮ้ย นี่ไงของกินของกินของกิน
เอ้ยตีหอยก่อนไหมตีหอยก่อนไหม
โอ้
ของกิน
ของกินอ่ะ
ยพวกนายนี่หิวบ่อยจังเลยอะเอาเป็นว่าฉัน
ของกิน
อ้าว
นายไม่หิว
ก็หิวเหมือน
โอ้โห
เลยเหรอ?
กัน
วิ่งไกลอ่ะ
นี่นี่กินแตงโมนี่กินแตงโมสวับสวับสวับ
โอเค ๆ อ้าว แล้วเรียกเพื่อนมากินแตงโม
กินแตงโม
แต่ตัวเองกินหมดคืออะไร
เออทำเพื่อ
ทุเรศจริง
เรียกทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างใหญ่เลยอย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวนะสควิดเวิร์ดอยู่ในโรงงานเหรอ
เออเฮ้ย
ใช่ตีหอยตีหอย
ดูดิ
โห
โอ้โห
ใหญ่มากเลยนะเพื่อน
มีพวกปลาโดนครอบงำเต็มไปหมดเลยเราต้องจัดการปลาโดนครอบงำก่อนฉันเริ่มจากไอ้ธนูนี่ก่อนเลยแล้วกันนี่นะ
โอเค เพื่อนเพื่อนนายโดนลุมนายโดนลุมนะระวัง
โอ๊ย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 โดนลุมเท่าไหร่ก็ไม่เท่าโดนหอยกาดตายโหเมื่อกี้หอยกาบนั่นมันมันฆ่าฉัน
เออ
เฮ้ย
จนตายเอ้ยฉันได้แล้
ได้เสื้อ ได้เสื้อ
วผ้านวมผ้านวมท่านแพนตรอนพวกมันมาอีกแล้วแล้วไงครับพวกเราจะมาเรื่อยๆครับ
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ผม
จัดการมัน
โอ้ยข้างในมีมีที่ผลิตอะไรไม่รู้ว่ามีเลือดกระจายเลย
เฮ้ย เลือดเหรอ?
เฮ้ยโห
เย้
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขยะทีหลังโอ้ my god นี่มันโรงงานผลิตของไอ้เจ้าแพลงก์ตอนเหรอมันใช้วัตถุดิบอะไรอ่ะน่ากลัวจัง
น้ำเมือกสีแดงนี่คืออะไรอะ?
รถรถ รถ
เฮ้ยเข้ามาถึงในนี้ได้แล้วก็
<chuckles>
ไม่มีทางที่แกจะรู้ความลับของท่านแพลงก์ตอนหรอกนะพวกเราจะใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อท่านแพลงก์ตอน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ มันมีอันหนึ่งที่แตกไปอะ
เฮ้ย ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นหลอดทดลองที่เอาไว้ใช้เออใส่ไว้กับไอ้พวกปลาตาใสแน่นอนและปลาตาใสที่โดนฉีดสารแบบนี้เข้าไปน่าจะเป็นปลาตาใสที่ทรงพลังสุดๆอะ
เออ
อุ๊ย
เพื่อนฉันได้เกาะใหม่เกาะ
ดูชุดเกราะใหม่ผมสิ
ฮะ
เฮ้ย
ถัง
ต่อถังเหรอ
เกราะถัง ดูดิ สล็อต
ก็ก็แจ่มดีนะว้าว
เอาสล็อตก่อนเพื่อน
ตอนนี้สิ่งที่ฉันได้นี่คือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เครื่องดูด
ว้าย
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้เท่ว่ะ
มันเป็นอาวุธใหม่อ่ะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไรฉันจะลองดูดดูไหนโอ้ยเอ้ยเสียงอะไรคำรามอ่ะได้ยินเสียงปะ
ข้างนอกไง
หมีอยู่ข้างนอกไง
หมีหมีทะเล
แน่ใจนะว่ามันคือไอหมีตัวนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรอีกใช่ไหมเปิดเลยเปิดเลย
ใช่ ในนั้นมีอะไรอะ
โอ้โหย
เฮ้ยมีมีตรงนั้นไปยิงดิยิงดิเครื่องดูดเครื่องดูด
เจอนี่หน่อยนี่ทีเดียวตาย
อุ้ย โอ้โหทีเดียวร่วงจริงว่ะ
ไปไปขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ไปขึ้นมา
เจ๋งจัด ขึ้นไปเลย
โคตรแจ่มอะแต่ว่าอาวุธนี้เอาไว้ใช้กับบอสดีกว่านะฉันว่า
เฮ้ยนี่อะไรอะ มี เมนูอะไรเนี่ย
Milk Egg Cheese คืออะไรอะ
ไหนเหรอ
สูตรอาหารเหรอ
ฮะ เหมือนบอกเหมือนบอกสูตรอะไรอย่างหนึ่ง
Milk egg cheese แสดงว่านี่คือวิธีการทำเบอร์เกอร์ป้าจุ๊บแจงจดไว้นะ
นมไข่ชีสโอเค
ขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบน
มีอีกมีอีกมีศัตรูอีก
โอ้โหพวกมันมีเกาะกำบังด้วยอะมันใช้ประตูเป็นเกาะกำบังเหรอ
อืม
สควิดเวิร์ดพวกเรา
อืม
เฮ้ยหากุญแจเร็ว
มาแล้วสควิดเวิร์ดข้างบน
Squidward
ฉันต้องจัดการมาจากข้างบน
เออช่วยพวกนายเอง
มีข้างบนอีกมีข้างบนอีก
ฉันขึ้นจากตรงนี้ไม่ได้ เออขึ้นบันไดมีบันไดดีๆไม่ขึ้น
ปาบ
เยี่ยมตายหมดวู้
ยังยัง
เฮ้ยกุญแจกุญแจเปิดเลย
กุญแจ
แป๊บนึง
เปิดเลย
ล่ะ
โอ้โหจุ๊บแจงตียังไม่เสร็จเลย
กำลังหากุญแจอยู่
โอเค
มาแล้วเอาเลย
โอเคฉันถือกุญแจแล้ว เอากุญแจมา
หายเลยเพื่อน
ไปเลย
ไขปึ้ง เรียบร้อ
ช่วยสควิดเวิร์ด
ย
ออกมาสควิดวอร์ด
กลับมากับพวกเราสควิดเวิร์ด้
เย
เปิดกล่องก่อนแล้วกัน
เย้
ที่เหลือก็แค่เปิดกล่องเพื่อเพิ่มความโหด
เช้าแล้ว
ไอแพลงก์ตอนนี่มันร้ายจริงๆ
อะไรวะนะ
เจลลี่
นั่น
เปิดเสร็จ
คิง
ใครเปิดใครเปิดได้เจลลี่อ่ะ
บอกด้วย
ผมเปิดได้เจลลี่คิงอ่ะ
สล็อตสล็อตทางซ้ายมือมีสถานีตำรวจเราไปหาเขาไหมเราแจ้งตำรวจเลย
เออดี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 ถ้าอย่างนั้นเราไปหาตำรวจกันดีกว่าทุกคนตามมา
เออ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
ทิศไหนอ๋อโอเค
เฮ้ย
คุณตำรวจ
เฮ้ยที่นี่ถูกยึดไว้หมดแล้วฮ่าพวกแกไม่มีทางที่จะรอด คุณตำรวจโดนฆ่าไปแล้ว
อ้าว
เบอร์เกอร์ปูเหรอ
มันใช่เบอร์เกอร์นี่หรอที่แลกของอะไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ที่เอาไว้ใช้สำหรับทำอาหารไงล่ะเราลองไปทำอาหารดูไหม โหแล้วดูในคุกในคุกมีพวกปลาที่ถูกติดคุกในนี้เต็มไปหมดเลย ไม่
มีตะหลิว
ไม่
มันได้
ให้เก็บ
ไม่
บับเบิ้ลอีกแล้วอืม
ไม่ แล้วก็ฉันได้ อาวุธใหม่ด้วยตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะทุกคนเข้ามาในเนินเขาตัวนี้อย่าลืมเก็บของด้วยนะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องด้วย
โอเค
แต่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 ได้เป็นเฮ้ยชุดเกราะอัศวิน
ฮะ
ตึงตึงตึ
เฮ้ย
ง
ฮะ
โกงเกิน
มัน tier สี่เลยนะ
อัศวินลูกโอ๊กเราเอา Krabby Patty ใส่ลงไปไหม เติร์ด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 
เฮ้ยมันมาแล้วมัน
เบอร์เบอร์
เฮ้ย
มาแล้วคืนนี้
ตกลง
เพื่อน
เฮ้ย
เบอร์เกอร์นี้ใครใช้ไหมผมใส่อะนะ
ดูดิ มันเป็น blue jelly patty สามารถกินได้เพิ่มความหิวถึงสี่เลยนะ
ให้มันดีมากฉันเคยกินอันหนึ่ง
หอมมากเลยอ่ะฉันให้นายกิน
เฮ้ยตอนนี้ฉันยังอิ่มอยู่เลยเธอกินไหมล่ะถึงเวลาที่เราจะอัปเกรดเป็นเลเวลสี่แล้วทุกคนแต่การอัปเกรดนี้เราต้องการ jelly jar เพิ่มโอเค จบ ฮ่าดูดิอันนี้วัดชีพจรจากเบอร์เกอร์อันนี้นะไม่รู้ว่าจะวัดทำไมงงมาก
โอ้
วันนี้เรากินข้าวให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าคนต่อไปที่เราจะช่วย นั่นคือแซนดี้ แซนดี้กระรอกน้อยของเรา
โหอยู่ไหนอะเนี่ย
แซนดี้อยู่ห่างจากที่นี่ไปไม่ไกลมากประมาณ หนึ่งพัน นี่มันเรือเรานี่นี่ใช่ปะเรือเราปะ
ใช่ มีของหล่นไหม
เอ่อมีช็อกโกแลตบาร์ มันวาดรูป Spongebob แบบน่าเกลียดด้วยอ่ะ
กอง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 
รู้สึกว่าตำรวจนี่จะซ่อนกล่องไว้นะแอบไปขโมยมาจากไหนอ้าวจุ๊บแจง
อะ
แท่งไฟปิ๊บปิ๊บ
เออไฟฉาย
อืมนายเป็นเหมือนฉันเลย
ฮ่า
ซีแบร์จะมาแล้วอ่ะ
เอาไงดีเรารีบไปหาแซนดี้ก่อนดีกว่าฉันคิดว่าเราหลบในบ้านแซนดี้ได้อะไปไปไปนำไปนำไป
โอเค
ไหนอะ
แซนดี้อยู่ทางนี้ตรงไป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 
ฉันมาถูกทางใช่ไหม
จะหลบได้จริงหรือ
ถูกถูกถูกตรงไป
เหลือเวลาอีกไม่กี่วินาที
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปเร็วไปเร็ว
นี่ไงนี่ไงเจอบ้านแซนดี้แล้วโอ้โหแซน
ข้างล่างไง
เข้าไป
ดี้
ว่าไง
เข้าไป
นั่นใช่เธอเหรอแซนดี้
เฮ้ยแซนดี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ย
แซนดี้
โอ้ยหมี
ปลามันเอียง
เอ็นเอ็นมาเข้าไปในบ้าน
มาหมีมาต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้า ต้องเข้า
ปลามัน
หมีตาแดง
ปลามันตาแดง
เราทำอะไรไม่ได้เราต้องเข้ามันไม่ใช่แซนดี้ตัวจริงทุกคนเดี๋ยวฉัน
โอ้ย
อันนี้เป็น
เปิดหีบให้
แซนดี้ตัวปลอมที่ถูกกินไอสารสีแดงนั่นแน่ๆเลย
นี่ยิงยิงยิง
สล็อตได้กุญแจฉันเปิดหีบแล้ว
โอเคโอเค
อ้าวตายแล้ว
มันตายละมันตายละ
โชะ
อุ้ย
อันนี้เป็นกุญแจ
เฮ้ยนี่ไงแซนดี้
กุญแจลูกโอ๊ก
โอ้นี่ไง
ซันดี้สวัสดี
แซนดี้เธอโดนฉีดยาเข้าไปเหรอใช่ฉันโดนฉีดยาเข้าไปอ่ะงั้นเก็บแซนดี้ไว้ เหมือนมีคนวาดรูปมิสเตอร์แครบแบบน่าเกลียดอีกแล้ว
เขาว่าไงอ่ะ
วันนี้มันตาแดงไงอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะฉันว่า เราอาศัยอยู่ในบ้านแซนดี้สักหน่อยแซนดี้พวกเราขออาศัยอยู่ในบ้านเธอก่อนนะได้เลยตามสบาย
เฮ้ยเพื่อนเราเปิดไฟใส่หมีหมีมัน หมี
นี่โอ้
แสบ
ตานะ
ย
ตาเหรอ
นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันปิดตามันปิดตา นี่เป็นจดหมายของแซนดี้เหมือนเขาเขียนไดอารี่เกี่ยวกับเมื่อเขากลับมาถึงบ้านเนี่ยปกติเขาจะอยู่กับพวกพืชสาหร่ายไม่ใช่พวกปลาไส้ตันหรือว่าปลาซาดินล้างตัวล้างสมองแบบนั้นน่ะแล้วเขาก็ยังบอกอีกนะว่าหมีทะเลเนี่ยมันยิ่งโกรธยิ่งโกรธขึ้นเรื่อยๆบ้าคลั่งยิ่งกว่าวัวกระทิงอีก พอเรากลับมาที่บ้านวันที่สามสิบเอ็ดตอนนี้เราทำการคราฟเตียงเพิ่ม เพื่อให้วันเวลาเนี่ยผ่านไปได้ง่ายขึ้นซึ่งเตียงนี้เป็นของฉันเองเออสบายสบาย
เฮ้ยผมนอนเตียงสามชั้นน่ะ
ดูเตียงสุดอลังของฉันสิ เอาล่ะแพทริกอยู่ไกลมากเลยน่าจะอยู่คนละทิศกับแซนดี้เลยล่ะ
ให้ติดเพื่อนรัก
โอ้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้
อุ้ย เราเดินมาข้างๆดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ได้สำรวจแผนที่รอบๆนะฉันเจอปั๊มน้ำมัน เนี่ยปั๊มน้ำมันมีพวกยางรถยนต์อ่ะเรามาเก็บเอาไปพัฒนาบ้านของพวกเราได้นะ โหถังน้ำมันใหญ่มากเป็นถังเจลลี่มันเริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้
โอ้ท่านแพลงก์ตอนจงเจริญโอ้โหไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มา
ยิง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 
นี่นะไม่
อืมอืม
ขอโปรตีนเพิ่ม ไอ้นี่มันใช้โปรตีนเป็นอาหาร
แพลงก์ตอนอย่างเยอะอะ
ด้านบนมีกล่องสมบัติอยู่คิดว่าน่าจะมีกุญแจเดี๋ยวฉันเอากุญแจไปเปิดให้ หู
ไปเลยเพื่อนเฮ้ยโอ้โหข้างในตัวใหญ่เพียบเลย
พี่ไหมพี่โม ช่วยนับหน่อยว่าตัวใหญ่มีกี่ตัว
อะไรเหรอ
สาม
ฉันเดินลงมาข้างล่างแล้วนะกระโดดมากระโดดมาเพื่อน
ยิงยิงถึงไหมเนี่ย
ค่ายตัวใหญ่
นี่
นี่ไง
ก่อนโอ้โห มีอนุสาวรีย์แพลงก์ตอนคุงด้วยอ้าย
ปิ้ว
ตีมันตีมัน
ยิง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 
โอ้ ล่อมันล่อมันล่อ
นี่แน
ตายตา
มัน
่
ย
ฉันใช้ที่เป่าลมยิงแก๊สใส่มัน มีตรงไหนที่สามารถเปิดประตูได้ไหมเอ้ยนี่นี่ไงนี่ไงโอ้โหต้องมีกุญแจทั้งหมดสามอันนะทุกคน ฉันเปิดอันที่หนึ่ง
โอ้โฮ
เนี่ยมันเฝ้ากุญแจอยู่อีกอันนึง
ก่อนละกัน เปิดหนึ่ง
เฮ้ยบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
ไอตัวใหญ่อะ
สล็อต บนหลังคา มี มีกุญแจ
เอ้ยเอ้ยปล่อยให้ฉันได้ฆ่าตัวใหญ่เองมามามาฉันเอง
นี่ไง เอาเลยเอาเลย
ตียิง
สู้เลยฉันไม่ไหวฉันจะตายแล้ว
วู้
โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
นี่นะนี่นะนี่นะ
อ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฉันทำยังไงฉันทำไงกับการหัวทิ่ม
สล็อต ฉันโยนกุญแจไปให้นะนายเห็นฉันไหม เอาไปเลย
เห็น
นี่
เพื่อนเพื่อนกุญแจอีกอันอยู่ตรงผมหันมาหน่อย
ตรงไหนอะจุ๊บแจงอยู่ไหนฉันไม่เห็น
ตัวพี่ไม้อะ
เอ้า
ไม่มาอยู่ข้างบนแต่ฉันหัวทิ่มทำไง
พี่ไม้
มาแล้ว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 อ่ะ
ฉันขยับไม่ได้
ขายแล้วขายแล้ว
ให้ตายเถอะ ข้างในมีแพทริกพี่ไม้เราอยู่ตรงนั้นก่อน
หัวทิ่มก่อน
ช่วยเร็วช่วยเร็วมานะ ปึ้ง
และนี่คือโอ้สิ่งประดิษฐ์สถาปัตยกรรมของเราเฮ้ย
โอ้
มีเบอร์เกอร์อยู่ในนี้ด้วยเราเอาไปทำเบอร์เกอร์แบบสีฟ้าได้นี่ นี่ไง
อ้าว เป็นเบอร์เกอร์ฟรี ๆ เหรอ?
อย่าบอกนะว่ามันจะมาให้เรากินทุกวันเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีอะดิ โอ้โห พี่โมนายเก็บอาหารเพียบเลยนะ สวบขอกินสักชิ้น งั้นตู้เย็นกากๆนั่นพวกเราก็คงไม่ต้องใช้แล้วล่ะ เอา
เออ
ทุบ
ล่ะและ
ย้ายมา
ทิ้ง
คนสุดท้ายที่เราจะไปช่วยหานะทุกคนนั่นก็คือ Spongebob
ฉันจะวางเครื่อง speed boost ไปที่ทิศใต้เราจะพุ่งออกไปด้วยสิ่งนี้
ซึ่งอุ๊ย
ว้าว โอเค ไป
ไอ้
โคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยอย่างไวอ่ะเพื่อนไวมาก
วู
เฮ้ยโอ้โห
ไวแบบจัดๆ
้
ตอนนี้ speed เริ่ม speed หดแล้วตอนนี้ speed หด มา
ดูหอยกาบเต็มไปหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้องกำจัดเออพวกหอยกาบที่อยู่ด้านหน้าก่อนไหมหรือค่อยๆย่องไปตรงไหนดีฉันกลัวหอยกาบมาร่วมวงอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
งั้นเราเอาเราออกข้าง
เพื่อนแบบนี้เลย
อุ๊ยทำไมโดนออกหอยกาบ
โอเคโอเคเคลียร์หอยกาบเล็กน้อย
เออหอยกาบ
นี่เอาหอยมุกไอหอยมุกลิ้นยาว
โอ้โห
ติดนะ
อุ้ย
จอบจอบ ค่อยๆจัดการทีละนิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตรงนั้นน่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่าไป
ว้ายว้าย
ทางนี้มีรูมีรูแอบมีรูแอบเราจะแอบรอบ
นี่ไงฉันลากมาทีละตัวนะฉันลากมาทีละตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมันเข้าได้เหรอ
เฮ้ยเราเข้าข้าง
แอบเข้าอ่ะ
แล้วเข้าห้องใต้ดิน
ล่างได้เฮ้ยเข้า
เออ
เหรอเฮ้ยดี
ข้างล่างได้
เราจะรอบเร้นเดี๋ยวจะตีตัวบ้านนี่ก่อน
ดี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  เอ๊ะแต่แต่ไอ้นี่
อืม
นี่ดวงตาอะไรเนี่ย
แพลงก์ตอนมันไม่ได้แอบมองเราอยู่ใช่ไหม โห
ไม่น่านะ
ไม่หรอกมันเป็นแค่
ไม่นะ
ไม่ได้เพื่อน
ของประดับ
ตรงนี้อ่ะมันถูกล็อกเราต้องมีกุญแจ
ใช้กุญแจ
ซี บี
เราต้องฆ่านายเพื่อทำเป็นกุญแจไหม
โอเค
ไม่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 
ใช่
ซี บี ไม่ได้ย่อมาจาก ซีบิ้ง มันย่อมาจากซาดินบูด เอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปในปราสาทเพื่อช่วย Spongebob ได้นะคะเพราะเราจำเป็นจะต้องใช้หมวกที่ drop มาจากพวกคนป่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอคืนนี้เพราะว่าคืนนี้พวกมันบุก เพื่อนเบอร์เกอร์มันเน่า
เอา
ทำไมมันเน่าแบบ
แต่มันไม่ได้
หมด
นี้
เน่าทุก
เลยเหรอ
อ่ะแล้วดูเน่าแล้วเป็นขนเลยนี่คือผลิตภัณฑ์
อันนะ
อ
ที่ทำมาจากล้างแพลงก์ตอนสินะเจ๊
ี
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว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  ป้าบป้าบป้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย โอ้โฮเย
โอ้
าบ
อะวันนี้ วันนี้มาเยอะวันนี้มาเยอะ
ย
โอ้โหตายตายตายหมดตาย หมดตายหมด เอาหมวกแกมา เอาหมวกสีน้ำเงินมาไม่ไม่ไม่
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยครับตายตายตายนั่นไงดอก
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
ได้หมวกมาแล้วหมวกมาแล้ว
หมวกแล้วดอกหมวกแล้ว นั่นคือรหัสผ่านที่เราจะเอาไปใส่ไว้ในปราสาท
ไหนหยิบมาเลย
ทำการใส่หมวกไว้ตรงนี้ แล้วไงต่อ
โอเค
เปิดได้เปิดได้
โอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้
นั่นไงคุกใต้ดินเปิดแล้วไปไปไป
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเอ้ย
ไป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  โอ้โห มันมีแต่สารที่ไอแพลงก์ตอนมันทำเต็มไปหมดเลยอ่ะมันทำให้ทุกคนกลายเป็นกล้ามโตแล้วก็โหดเหี้ยม
เพื่อนเพื่อนช่วยตีไอ้ปลาแอนชูวี่ที่อยู่ข้างบนกัน
ฉันช่วยอยู่ฉันช่วยอยู่
โอเค
ในกล่องนี้มีของดีแน่
กุญแจกุญแจ
โอ้ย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 
กุญแจมาแล้วครับกุญแจมาแล้วครับ
วู้ เอาเลยเปิดเลยเพื่อน
แล้วน้ำข้างล่างลงลงไปได้ไหม
เปิด เอ้ย
อุ้ยมีตัวข้างหลัง
เปิดไม่ได้อันนี้กุญแจ ซีบีอยู่ชั้นใต้ดินข้างนอกข้างนอก
ไปดิปะปะปะ
โอ้ โห
ไอ บี ซี บี สีอะไรอ่ะ
สีเขียว
สีดำ
นี่ไงนี่ไงมันอยู่ข้างบนตรงนี้
ข้างบนเหรอ
เปิดได้เปิดได้
สีมันใช้สีเงินเหรอ
โอเค
ว้าว เอาละ
โอเค
จัดไป
บนไหนนะ
ด้านในเหมือนว่าจะเป็นเขา
อ๋อตัวนี้ตัวนี้
นี่นี่
วงกตนะทุกคน
ลงมานี่ลงมานี่
เฮ้ยฉันเจอกุญแจ master สีเหลือง
ซีบี
โช เราต้องคอยระวังดีๆถ้าเกิดว่าตกลงไปเนี่ยไอ้พวกนั้นมันรู้ตัวแน่
เพื่อน เราต้องสำรวจ เขาวงกตนี้ไหม
จริง
ข้างหน้ามีกล่องอีกกล่องนึงอ่ะ
อึ๊บ
โอเคผมไป
อ๋อต้องมีคนลงข้างล่างโอเค
นี่คือพวกเรา
หนึ่งมืดมืด
แป๊บแป๊บสู้
ต้องบอกพี่กิจให้ลงไปเอากุญแจเหรอเนี่ยแล้วดูพี่กิจ
ถูกต้อง
พี่กิจต้อง
ใช่
ใช่
บู๊อยู่คนเดียว
มันจะมืดแล้วด้วย
ผมมองไม่เห็น้อ่ะมืดแล้วเออ
สูๆนะพี่กิจ พี่กิจไปในสุดไปในสุดใช่ใช่ใช่
โอเคทางนี้
เออเลี้ยวไปเออขึ้นขึ้น
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนั่นแหละนั่นเมื่อกี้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 
เอาตีมันก่อนตีมันก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สี่ห้าก่อน
อืม
เออเก็บ
นี่
ไปแล้วไป
กุญแจมา
แหละไปเอาของไปเอาของ
เลยไปเลย
โอเค
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
สวยมาก
ซี บีสีอะไรอันนี้
เพื่อนข้างล่างมีประตูอีกอันหนึ่งนะ
สีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
โอเค
สีน้ำเงินเปิดล่างสุด และห้องสุดท้ายที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนานี้ฉันคิดว่าน่าจะเป็น
เพื่อน นายได้ยินเสียงไหม
ได้ยินดิ
ห้องของ Spongebob
จะไปแอบก่อนเรียบร้อยเอาเลย
เรียกดูกุญแจ ใหญ่มาก เปิดประต
นายเข้าไปคนเดียวเลยสล็อต
ู
เปิดเลย
มี
เฮ้ย
มีอะไรข้างใน
ในนี้ดูเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรแสงไฟอย่าบอกนะว่ามีหุ่นยนต์ของ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หุ่นแพลงก์ตอนเหรออุ้ย
นั่นไงฉันว่าแล้วเชียร์มีหุ่นแพลงก์ต้นสามตัว
ว้าย
มาเราจะล่อมันเอง
เอาเลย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 
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โหโคตรแรงอ่ะฉันไม่มีปืนเลยด้วยซ้ำอ่ะโอ้โห
อุ้ย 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 อุ้ย
มันเขาสู้มันยังโอ้ยโอ้โห
กระสุนหมดกระสุนหมด
เอาทีละตัวก่อน
นี่ไง
แอบร้อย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 
แพลงก์ตอนมันทดลองตัวเองโดยการทำหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อปกป้องไม่ให้ใครมาช่วย Spongebob หรือว่าชาวเมืองที่ถูกจับไป
ฉันเหลืออีกขีดเดียว
ช่วย
คือจับ
เอาตัวไหนดี
ด้วยช่วยฉันด้วยนะ
เฮ้ย
ทำไมทำไมนายลงไปตรงกลางอะสล็อตตัว
พวกเราจะช่วย
โอ้โห
ซ้ายยังไม่เคลียร์เลยเมื่อกี้เอือ
ฉันจะมาเปิดกล่องยังไงล่ะเพื่อนมันมีของดีอ่ะมันจะเอา
โอ้โห
ล่อมันมาทีละตัวล่อมันมาทีละตัว
ตีแล้วถอย
เอ
เฮ้ย
ตาย
ตาย
อขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพื่อน
ตัวไหนตัวไหนหมดแล้วนี่
เอ้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
อ๋อ เอาเหรออ๋อโอเค
นี่ไงนี่ไงแพลงต้นมันลงมาข้างล่างนี่ฉันยิงฉันยิงด้วยกระสุนมะเขือเทศเยี่ยมต
ตายตายตายแล้ว
อีอี
สวย
อี
าย ช่วยคนอื่นแล้วพวกเราก็ติดอยู่ในนี้เช่นกัน
โอ้ยนะ
ไม
โอเค
่
ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งร้อยสิบสองวันแล้วนะเพื่อนๆเอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยแป้งเชื่อว่าน่าจะมีอะไรต่ออีกแน่นอนไว้เพื่อนๆลองมาเล่นกันดูนะสนุกมากๆใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
คืนนี้มีบุกด้วยหนีก่อนดีกว่า <laughs>